สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วอยู่กับ Minecraft Bedwar อีกแล้วผมไว้ครับ
บีค่ะ
เป้ครับ
มังคลิป
โฟจ้า
เฮ้ย เอาละครับผมวันนี้เฮ้ยเบสบอลครับมาต่อเนื่องการครั้งที่แล้วน้องบอกว่าอุ้ยน่าสนุกจังเลยอยากให้เล่นอีกวันนี้พวกเราก็เลยยกขบวนกันมา5คนแบบ5ทีม
อ่า
แน่นๆโดย
ห้า
เออ
มีพี่เต้
คนแบบห้าทีม
เข้ามาด้วยนะฮะ
พี่ตีตัวตึงเองครับ
ของปลอม
บีกันบ้านตัวตึงค่ะ
เล่นเป็นก่อน
เอางี้เอางี้
เอายังไงน้อง
พี่เต้มันอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเดี๋ยวโฟจะสอน
อ่ะฮะ
อุ้ย
เอง <laughs>
เอ
เฮ้ย้
ยเอามา
ล่าสุดจะสอนกันแล้ว
เอ้ย
เอาละครับ
มาดูครับว่าใครจะเป็นคนสอน
เฮ้ย
เอาดิเอาไป
อาวาไปได้ค่ะอันนี้คือพี่ขอสอนนะเนาะ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแบบใหม่ปะเนี่ย
สอนเข้าไปสอนเข้าไปไอเด็กใหม่อ่ะ
โอ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่พาโดดอันนี้น้องดูนะดูนะหนึ่งสองสามอึ๊บ เฮ้ยอะอะอะ
โดดอะไรอ่ะไม่ได้ดู
กระโดดก็โดดช้า
ลองโดดได้อ่ะอ่าฮะ
โอ้ยอะไรอ่ะพี่เต้
<laughs>
อึ๊บ
ใช่ผมก็แค่แบบอยากดูพี่เขาโดดไงผมก็เลยโดดตกให้พี่เขาเห็น
เออ
มา
เอ้ยเฮ้ย
เอาละครับ
เฮ้ยทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม อู้สีแดงเหรอ
ใช่เราอยู่สีแดงนะทุกคน
เฮ้ยถ้าอยู่สีแดงทีไรชนะตลอดเลยนะอุ้ย
ใช่เปล่
เฮ้ย
อุ้ย
า
จริงหรือเปล่า
บง
อุ้ยโคตรดีอ่ะดูดิมันวางเองด้วย
ใช่
โอ้ยเขารู้กันหมดแล้วค่ะ มันเป็น
อ้าว
เบสบอลเวอร์ชันใหม่แบบ magic นะคะ
วิ่งไปเอาอะไรนะพี่ไว้
ขยับไปหน่อยดิขอด้วย
ไปโฟสสอนน้องเขาหน่อยสิสอนน้องเต้เขาหน่อยดิเนี่ยเล่นไม่เป็นเลย
วิ่งไปเอาไดมอนด์ อุ๊ยพี่ไว้โฟเพิ่งรู้
ว่า
เขาว่ากันว่ามันมีทางไปใหม่อะแต่ไม่รู้ทางไหนที่มันไวกว่าเดิมอะ
มันก็ ไม่
ไปพี่
ก็น่าจะต่อบล็อกนะ
น้องเต้น้องเต้
อ๋อรู้แล้วต่อบล็อกได้ต่อบล็อกได้นี่ไงเนี่ย
น้องเต้รีบไปเร็ว
เฮ้ย
รีบไปเก็บ
ข้างเนี่ย
ผมขอซื้อดาบก่อน
diamond เร็ว
ผมซื้อดาบก่อนผมซื้อดาบก่อนผมยังไม่มีดาบ
อุ้ยพี่ไว้สีเขียวถือดาบมาหามาเก็บ diamond ไปแล้วโอ้โห
พี่เก็บ M พี่เก็บ M
ไม่มีดาบ
ไหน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 พระเอกมาแล้วพระเอกมาจนได้โอ๊ตโอ๊ตมันจะทำร้ายโอ๊ต
เตี้ยมาเลยเตี้ยมาเตี้ยมาเตี้ยมา
อืมอืมอืม
พี่ช่วยพี่มาช่วยพี่ช่วยตา
โอ๊ตมันรัดผมโอ๊ตมันรัดผมโอ๊ตมันรัดผม
เด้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 เออ
ย
ได้เก็บให้ด้วย
เออ
ให้ด้วยนี่นี่
เออ
อันนี้คือมังเคยเล่นแล้วเหรอ
เคยเล่นแล้ว
เคยกันหมดแล้ว
มังสีเหลืองเยอะสีเหลืองเยอะ
เออทุกคนเคยกันหมดอืมอืมอืม
พี่บีนี่นี่นี่
อุ้ย
อื
คลิกขวา
ม
สวยโอ้โหทีมเรานี่มันเทพจริงเลย
อุ้ยมีดาบสองอันใครยังไม่มีดาบเอาดาบปะให้
จริง อืม
ไม่เอาอ่ะ
เอาทิ้งดาบไปให้อันนึง
มีสีเหลืองเพียบเลย
เธอ
เอาเอง เฮ้ยตกใจ
ตกใจอะไร ขาดเอ็มขาดเอ็มไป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 
เอ็มมีหนึ่งเอ็มมีหนึ่งเอาป่ะมีเอ็มหนึ่ง
เอามาพี่
มี M1 มี M1 มี M1
อ่ะเอ็มหนึ่ง
เฮ้ยสีเขียวบุก
บุกใครบุกใครบุกใครบุกเราเปล่า
บุกเราบุกเราบุกเรา
ไหวเปล่าไหวเปล่า
กลัวไหมกลัวไหม
ตกก่อนไปเลยน้อง
มามามาพระเอกมาแล้ว
<laughs>
บุกสีน้ำเงินให้เฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ขุดเลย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  ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
สีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองมา
บุกเหรอบุกเหรอ
เฮ้ยสีเหลืองมา
สีเหลืองมา
มาช่วยช่วยช่วย
จัดการให้หน่อยใส่ชุดแป๊บนึงใส่ชุดแป๊บนึง
เดี๋ยวจัดการให้หลบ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 อย่าลืมเก็บวิญญาณมันด้วย
ดูเตียงดีๆนะดูเตียงดีๆนะ
ไปไหนหนูกลับมาดิคุยกันก่อนมาคุยกันกลับมาคุยกัน
ไป
เฮ้ยพี่ไว้อีกทีเดียวสวย
ไป
เฮ้ยสีน้ำเงินกับสีเขียวเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหสีเขียวตอน
เออ
สีเขียวแตกแล้ว
นี้
จ้า
แพ้ภัยไปที่เรียบร้อยฮะ
จ้า จ้า
เฮ้ย
พี่เต้พี่เอง
เฮ้ยสีเหลืองแตกสีเหลืองแตกเฮ้ยสีน้ำเงินจัดการบ้านเราแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย
สีน้ำเงินจัดการบ้านเราแล้ว
สีเหลืองแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสีน้ำเงินเลยเฮ้ย
บ้านเรา
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ย บ้านเราแตก
เฮ้ยสีน้ำเงินจัดการบ้านเราแล้วสีน้ำเงินจัดการบ้านเราแล้ว
เรียบร้อย สีเหลืองแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสีน้ำเงินเลยเฮ้ย
บ้านเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย บ้านเราแตก
เอ้ยไม่นะมังอย่าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตาย
แล้ว
วัวได้บุกสีอื่นอยู่
ไปช่วยกับช่วยเร็ว
เฮ้ย
สีน้ำเงินนำตีบ้านเรา
เฮ้ยเราก็มัวแต่ซื้อบ้านโอ้ย
เธอถอยไปเธอถอยไปถอยไป
พูดกันว่าไงเนี่ย
ตาย สีน้ำเงินตาย
อุ้ยแล้วผมตายคนเดียวอ่ะ
เอาแล้วเจพี่ออกตี้ทำไม่อ่ะ
ไม
หลุด
โอเคเฮ้ยน้ำเงินมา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 พร้อมพร้อมพร้อม
มันจะมาเอาเรา มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิหนีหนีมันไม่สู้ไม่สู้เราเยอะเราเยอะอย่าไปตามพด
อ้าววิ่งหนีอ่ะ
เปิดก่อนเลยฝนเปิดก่อนเลยฝนเปิดก่อนเลยฝนเปิดแล้วฝนเปิดแล้ว ฝนเปิดแล้ว
มันหนีไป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 ฟดไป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 
ไอ้โฟร์เปิดเหรอ
เออ
เฮ้ยแค่นั้นแหละทำอะไรเราไม่ได้หรอกเฮ้ยโอ้โหมาทีมันมาเพื่อนมาแล้ว
เออ เฮ้ยชุดเพชรมา กินน้ำมันทองก่อน
เดี๋ยวมาสองแล้วฟดเอาฟดเอาฟดลังฟลังฟลังมังพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยมัง
เฮ้ย ทำไมมัน มันตีรัวยัง
ตายหนึ่งฟดฟดฟดไป
เออสวย
ไม่น่าไปตีบ้านมันเนาะอยู่นี่ไง
ไหนแล้ว โอเคโอเคยังรอดยังรอดยังรอด
จริง
ไม่น่าไปตีบ้าน
เป็นไงเป็นไง
ไม่มีใครเอาบ้านมันเลยอ่ะ
เฮ้ยชุบผมชุบผมชุบผมชุบ
น้องเต้ดูไว้นะน้องเต้ดูพวกพี่ไว้
เอาเต้ตายเหรอ
ชุดเพชรประจำบานมาละ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เอามาให้ตายให้ตาย
อืม
โอ้ยชุดเพชรด้วยอ่ะ
ชุดเพชรแล้วยังไงชุดเพชรแล้วไงชุดเพชรเอ้ยหนีหนีหนี
โดนลุมโดนลุมอ่ะ เฮ้ยมันปาโพหนีโอ้โห
เฮ้ยมา
เอาเหวออยู่ยังเหวออยู่ยังกระโดดอยู่เลยเฮ้ยไอ้น้องหลุดมาแล้ว
เฮ้ยเราออกไป Emerald ดีป่ะ
<laughs> เฮ้ยเอาตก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 
หนีหรอ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนีหรอ
อุ้ยใจเย็นนะพวก
ไป ดึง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 
โอเคโอเคปล่อยไปปล่อยไปฟดลงใจเย็นนะ
โอ้
พี่จะเอาคาถาไล่มันมา
ที่มันเอาเรื่องมาก
พี่ระวังพี่ระวังหลังหลังหลัง
มันมา อุ้ยทีก่อนมังหนีก่อนมังหนีก่อน
อุ้ย มันไปคลิกโดนอันนั้นอะ เฮ้ย
เฮ้ยสีน้ำเงินบุกสีน้ำเงินบุก
อุ้ยมันมาเยอะว่ะ
ลองถอยเลย
มาครบมาครบ
เฮ้ยมังหรือว่าเราจะแอบไปสอยบ้านมันดีนะไอ้พวก
พดพดพด
อุ้ยผมโดนว่ะผมโดนว่ะโอ้โหมัน
นั้นอะ
มังลองมังลอง
พดพดมาแล้ว
ตีกระเด็นมันตีกระเด็นมันตีกัน
ฟดระวังฟดระวังก่อน
มันตีไกลมากอ่ะ
วู้ฮู้
พดมันล้อหลอกมันว่ะไอ้พดอ่ะ
<laughs>
ตายกันหมดยังอ่ะ
ใกล้แล้ว
โฟนโดนเรียบร้อย เหลือพี่ไว้ตัวตึง
สีน้ำเงินนี่น่า
พี่ไว้
ครับผม
โดนสอยเตียงตั้งแต่แรกนะเนี่ย
เฮ้ย อะ
มันตามตูดใหญ่เลย
อะ อะ
เออ
เอ้ย
ติดด้วย
เออ เฮ้
โอ้ขอใหม่ได้ไหมอ่ะ
เอามา
มาพี่บีเข้าตี้ยัง
ไปครับเกมใหม่ครับสีแดงอีกแล้วรอบนี้
ผมมาแล้วครับ
สีแดง
ตัวตึงครับ
อุ้ยเรา
ผมตัวตึงครับ
เฮ้ยเสียงเป็นไร โหสีเขียวมันถึงไวกว่าโฟร์อีกอ่ะโอ้ my god
โอ้ my
สีอะไรอ่ะแล้วสีแดงปะ
สีแดง
เอ็มมารอไปอัพตรงไหนพี่ไว้พี่บีบอกผมมาเดี๋ยวอัพเลย
ที่ขวาที่โต๊ะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เอามานี่
จัดเลย
ต้องมี4ก้อนในมัน
ต้องใช้ diamond ก่อน
กดมี2ก้อนสีน้ำเงินอยู่ส่วนกลางส่วนบ้านเรา
โอ้ยก็แค่ diamond
สีเขียวออกจากบ้านหน่อยสีเขียว
ผมปรับไอเบอร์วีแล้วผมโหดเลยทีนี้
แต่ลงมาตีเตียงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยสีเหลืองมาทางขวาตามเธอ
โอเคพี่ไว้ผมเข้าไปช่วยแล้วไม่ต้องห่วงผมมาแล้ว
รู้แล้วมันล่อมันเอาเพชรมันล่อฉัน
กำลังจะแตกภายใน3 2 1
โอ้มังอ่ะ
แตกไปซะไปแล้ว
เกมนี้ถือว่า ชิลอยู่นะ
น้ำเงินอยู่เพียบเลย
ผมว่าชิลอยู่ผมว่าชิล อันนี้ผมมีที่ขุดผมมีทุกอย่างแล้วผมจะไปล่าแล้วทุกคนขอบคุณที่ร่วมทางกันมาเจอกันนะ
อยากได้ M ค่ะอยากได้ M ค่ะ
M100 หรอ
ลังข้างบนก็มีนะพี่บี
เฮ้ยแม่มันนัวงี้วะ
สีน้ำตาลแล้วสีเขียว
พี่บีโฟนมี emerald สีเขียวมาจัดการโฟนโฟนจะตาย
ฮะ แป๊บนึง
โฟนมี emerald โฟนจะตาย
โฟนรีบมา
มาไม่ทันมาไม่ทันแม่
เฮ้ยโฟน
หัวใจ
ทันมา
เกี่ยวกัน
ไป
เฮ้ยเขียว
เฮ้ยโฟนรีบไปโฟนรีบไป พี่รีบตีให้มันเลยมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้าน
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยเลย
ทำไมเตียงเรา
มัง
ยังแตกแล้ว
มังถอย
เออพี่เต้พี่เต้หันสู้พี่เต้หันสู้พี่เต้ พี่เต้ตก
ตายไปเลยเหรอ
แล้ว
โอ้ JK ไม่เท่เลย
ไม่นะ
พี่ไว้ข้างหลัง
หลังพี่
อุ้ยอุ้ยเขาวางบล็อกแบบ double block
วู้
แล้วเขาขึ้นลิฟต์
โอ้โห
เขาโดนไล่
เสือปะจะขี้
เขาต้องปิดรูหันหลังมาปิดรู
<laughs>
อืมเป็นไงจุกเจอระดับเซียนปรมาจารย์จุกเป็นไงล่ะปักปักปักเออ
อื้อ
มืดมืดมืด
ไม่มืดบล็อกหมด
หล่อลื่น
บล็อกหมด
หล่อลื่น
ไปหุยสีแดงแรงฤทธิ์
สีแดงแล้ว หรือวันนี้สีแดงมันไม่เหมาะกับเรา
เฮ้ยแดงตลอดเลย สีแดงอัปมงคล
หรือว่าต้องปั้นสักคนหนึ่งให้ชุดเต็มก่อน
ไม่นะเมื่อกี้มันกันเตียงไม่ได้ไม่ใช่
คือตอนนี้มันเหมือนไม่มีคนอยู่บ้านพอดีเมื่อกี้โฟร์
มัน
ใช
วิ่งกลับมาพอดีแล้วพี่บี
่
หลักๆคือไม่มีคนอยู่บ้าน
กำลังวิ่งตามมาแล้วไม่มีคนอยู่บ้านใช่
ใช่เมื่อกี้ออกผจญภัยไง
แล้วฉันอยู่คนเดียวก็ไม่พอหรอกค่ะ
ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมารับนี่เดี๋ยวช่วย
มีดาบแล้วไป
มีทางที่ไวกว่าไหมอยากไปทางที่
ไว้ต่อบล็อก
นี่ไงโฟตะ
มันแบบมันไว
เกือบ เกือบตามไปแล้วเมื่อกี้
เธอขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ขอโทษ ขอโทษ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยเกือบไปแล้ว
สะใจจัด
อารมณ์อารมณ์ อารมณ์เหมือนลื่นตะไคร่น้ำอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหไม่ทันละ
ใครลื่นอีกเนี่ย
ไม่ทันละยังไงก็ไม่ทันอันเนี้ย
มาเอาฮาเหรอ
เอาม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 า
สีเหลือง
ข้างบนข้างบน
ไหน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 มาแล้ว
มาแล้วโดดลง
บนขวา
เฮ้ย
เฮ้ยเขียวโดนลงมา
มาแล้วนะ
ลอยเหลืองมาเมื่อกี้จะแตกแล้วเดินมาเฉยเลย
เขียวโดนมา
ไหน
เอาดิ
ตาย
อืม
เอ้ยอยากได้ดาบไปอยากได้ดาบอะขอได้ป่ะเมื่อกี้ที่ตกอะ
อันนี้โฟนี่
ครับ
มามามา ใครไม่มีดาบเปล่าเนี่ยฮะเจอตึกเจอตึกเจอตึกหนึ่งอัน
เอาอีก
ต้องออกล่ามังออกล่าดิ
เฮ้ยเหลืองบุกนะเหลืองบุกเหลืองบุก
จะเอาเหลืองก่อนเลยเนี่ย
เออ
แตกไปซะ
เออ
ไปแล้ว
ร้อย
นี่แหละโทษของการไม่เฝ้าบ้านนะน้องๆดูเอาไว้
ถูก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 
อืม
ฉันไปละ
โอ้มันยิง
เต้จัดการหน่อยเต้มีชุดอะจัดการหน่อย
หน้าบ้าน เธอจัดการ
มี
เต้จัดการเต้ไปเต้ไปเต้ไปตีเต้
เอาจัดการนะ
เอ้ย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 
ไปตีไปตี
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้
ก็แก็บก็แก
สวย
ย
็บ
ไปเก็บเอ็มให้
เฮ้ยแต่ไม่มีคนอยู่บ้านเดี๋ยวโพสไปพี่บีอยู่นะมีอะไรเรียกนะ
<coughs> มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
เฮ้ยใครน่ะมังเหรอ
ฉัน
ได้ pickaxe แล้วโว้ย
อ๋อเต้
อ่ะวัด
เต
ขอบล็อกแค่นั้น
<laughs> ขนาดนั้นเลยเห
้ลื่นด
ยังตกอ่ะ
รอ
ี
โอ้โหสีน้ำเงินมันแบบชุดเต็มแล้วว่ะทุกคน
ขอบล็อกแค่นั้นยังตก
ใช่เหรอ
มีคนนึงมันใส่ชุด diamond แล้วว่ะ
เฮ้ยเราต้องตีเตียงสีน้ำเงินให้แตกนะเฮ้ยสีน้ำเงินใส่ชุด diamond มาหาโฟสที่บ้านแล้วโอ้ไม่นะ
อยากไปหลอยอะ
มันมาแล้วมันใส่ชุดสีน้ำเงิน
โอ้
ไหนวะ
มามันใส่ชุด
M 6 เม็ด M 6
ลบ
มันได้
เม็ด
ลบลบลบ
diamond พี่บีมันมาแล้วมันใส่ชุด diamond มาระวังนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตุยหลังให้ได้นะ
เอาเลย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 
ไปไหนละโอ้โหมันวิ่งทะลุไปเฉยเลย
โอ้โห
ทันไหม
ฮ่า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 แตกไป
ว้าย
ไหว
เด
แล้ว
โหดไปปะ
ปลา หดไปนิดนึง
โหดไปปะ
มีหอหีบกันลันอะ
นิดนึงน้อง
อุ้ย เหลือสีเหลืองโพสไปโพสว่าสีเหลือง
มาช่วยแล้วพี่ไว้อ้าว
อ้าว
อ้าว
ๆชนะ
โอ้โ
ทำอะไรเลย
โอ้โหชนะเงียบด้วย
ห
นึกว่ามันยังไม่จบ
อย่าฮ่า
เกมมันง่ายไปป้าทุกคนนะ
ง่ายไปป้า
จริง
ง่ายไปป้าไม่ชอบเลยอ่ะ
ง่ายไป ง่ายไป
เอามา
อุ้ยเตียงน่ารักมากวันนี้พี่บีดูดิเตียงพี่บี
ฝนตก
ไหน
เนี่ย
ล่องด้วย
โอ้ยน่ารัก
ไหนเตียงพี่บี
เป็นสีฟ้าสีชมพูเออ
ฟ้าชมพูอ่ะ
เต้เดี๋ยวตามพี่มานะ
โอ้ยส่ง
โอ้ยมังไปหยิบ
ธรรมดา
เอเมอรัลฝั่งขวาให้หน่อย
ไปไปไว้รันต่อรันต่อเ
ไดมอนด์ไดมอนด์
นี่เหลืองมันเอาดาบมาไล่พี่แล้วเต้ช่วยด้วย
ฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการเหลืองให้ โอเคโอเคโอเค
โอ้โหไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ได้ผมฆ่ามาแล้ว
โอ้ย
เข้าแล้วเหรอ
ได้มาล่อมาสอง
ดีดีดี
ไดมอนด์หนึ่ง
โอ้ยเหลืองไม่กันเตียงอ่ะอยากมี pickaxe สักอันหนึ่งจังเลย
ไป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 
พี่ดีพี่แก๊กกี้
ฉันที่กำลังยืนเฝ้าฐาน
เฮ้ยน้ำเงิน
drop ของอยู่
เฮ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงิน
น้ำเงินมาซ้าย
มีคน
มาน้ำเงิน
ขวาน้ำเงิน
วิ่งโฉบ
มาเตรียม
มาซ้าย
iron
เตรียมเตรียม
ขวา
ฉัน
น้ำเงินมาเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
เอาว่ามีคนตุย
ได้จัดการ
น้ำเงิน
หลังว่ามีคนไปจุหลังว่า
โอเคโอเคตายน้ำเงินตาย
เอ้ ยโอ้ยโหดเว้ยโหดเว้ย
เต้เก่งมาก
ได้มารอกกับเพชรมาได้มารอก
สวย
เอามาเพชร5
กับเพชรมา
เมตรเพชร5 เมตรต้องการ
มีสี่มีสี่เอาไป
เฮ้ยใครเฝ้าบ้านเปล่าน้ำเงินมาอีกแล้วเด้อ
โยนได้แล้ว
แป๊บนึงนะ
ใครเป็นหน่วยเนี่ยใครเป็นหน่วยไปเอา diamond เนี่ย
แอบเอาเอ็มมาหนึ่งอัน
เฮ้ยพี่ไว้อันนี้อีกเม็ดนึงเอาไป
ไหนมา
อัพข้างหลัง
ขาด M 4 เมตร
เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองบุกมาสีเหลืองบุกมา
M 4 เมตร
เอ็มผมมีสอง
เต้เอานี่ไปเอาไปทำชุดนี่
พี่มีหนึ่ง
เออ
ใครขาดอะไรมั่งครับ
อุ้ย
ทำไมเธอกลายเป็นเฝ้าบ้านไปแล้วอ่ะเธอไม่ต้องเฝ้า
เขาเบื่อแล้วเธอเอาทำชุดนี่อ่ะ
ยังไม่มีเตียงไหนแตกเลยอ่ะ
น้ำเงินมาน้ำเงินมา
โฟสเอาชุดไป
น้ำเงินเหลือง
เฮ้ยน้ำเงินมาน้ำเงิน
อุ้ยเหลืองเยอะว่ะ
มาทุกคนกลับบ้านทุกคน
มาน้ำเงินมาซ้ายน้ำเงินเหลืองมาด้วยเหลือง
โฟสใส่ชุดโฟสใส่ชุด
กลับบ้าน
มาด้วยเฮ้ยมาเยอะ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 
ก่อน โฟสใส่ชุดก่อนนี่
เหลืองตายเหลืองตาย
เหลืองตกแล้วเหลืองตกแล้ว
โฟสชุด อ้าวอุตส่าห์โยนให้
ฉันจะไปเอาเหลือง
เป็นไงพอรู้วิธีการใส่ชุดแบบรวดเร็วแล้วจากการที่เคยเล่น Minecraft มา
เธอเอาไปอัพชุดเธอ เอาไปอัพชุดไอรอนเร็วๆ
ทำไงอ่ะ
ใครสวยอัปเกรดเต็มแล้วโว้ย
โต๊ะเต็มแล้วจ้า
ยังไปตุยเหลืองอ่ะ
เฮ้ยทุกคนไป
เอาเมื่อกี้มันตายหมดเลยใช่ปะ
มีใครมาไหมดูด้วยนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตายแต่สีเหลืองไม่ตายดีประเด็นน่ะ
สีเหลืองเหรอ จัดการให้
สีเหลืองเตียงมันจะแตกสองสามรอบแล้ว
ขาด M
เดี๋ยวไปเอาเอ็มก่อน
สีน้ำเงินแตก
มาไหม M มายัง
เอ๋พอดี
สีน้ำเงินแตกแล้วสีน้ำเงินแตกแล้ว
เอ้ยดีมากโอ้ยเอาว่
เอ็มมาแล้วเอ็มมาแล้ว
สีน้ำเงินมาแล้วสีน้ำเงินมาแล้ว
า
เอ็มสามก้อนแล้ว
ถ้าเกิดมานะ
ไหน M มา
ถ้าเกิดสีน้ำเงินมานะขิดแล้วน่ะขิดแล้วน่ะเตียงแตกแล้วนะเตียงแตกแล้วนะ
M น้อยมวกเลยอยากได้ M อีก
ช่วยด้วย
เฮ้ยถ้าตายคือตายเลยเนี่ยเต้มันอุ้ยตามเต้ไม่หยุดเลย
เหลืองเหลืองกำลังเข้าบ้านเรา
มันเค้นมันเค้น
แต่การน้ำเงินถ้าตุยแล้วตุยเลยนะเนี่ยคนเนี้ย
มันตายมันตายมันตาย
เลิศ
โอเค
ตุยแล้วตุยเลย
อุ้ยมันไล่เข้าสุดแบบเลยอะโฟส
เหลืองเหลืองเหลือง
<laughs> สีเขียวสีเขียวที่ยังไม่แตกอ่ะฝั่งขวาป่ะสีเขียวอ่ะ
สีเขียว
อยากเป็นคนขุดเตียงบ้างอ่ะแต่ว่าเหมือนเขาเฝ้าบ้านฉ่ำเลยอ่ะ
เออเขียวมันเฝ้าบ้านว่ะ
เฮ้ยได้เอ็มแบบเพียบเลยอะ
เฮ้ยสีเขียวเฝ้าบ้านไม่ยอมออกไปไหนเลย
เธอเขาจัดการปาระเบิดเหลือง7 ลูกอ่ะ
เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองมาบ้านเราสีเหลืองมาบ้านเราเพราะว่านางแค้นพี่บี
<laughs>
ผมเอา burn มาเต็มเลยอะ
เขียวแตกแล้วเขียวแตกแล้วเขียวแตกแล้ว
โทเทม
เอ้
burn อะสวย
ย
โอ้ยคือเราเป็น
ไอทีมเรามันเถื่อนอย่างงี้วันนี้
ไปแล้วจ้า ช่วยด้วย
ตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้แตกครบทุกสีแล้วนี่เหลือสีเราสีเดียว
ใช่ใช่
แต่เวลาก็มีอีกไม่เยอะนะเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเตียงจะแตก
กันเตียงไว้ก่อน
ตายหนึ่ง
ระวังมันบุก
ดูเสียงคลิก
ซื้อชุด diamond ได้เลยนะ
เฮ้ยเขียวมันตีเตียงเรา
คน
อ้าว
ไหน
อ้าว
เขียวอะไร
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
อ้าว
มันอยู่ข้างในเนี่ย
อ้าว
ไม่ใช่มันคือโทเทม
นี่ไง โอ้ย
<laughs> โอ้
โถ่เอ้ย
ย
โอ้ยเพิ่งเคยเล่นตรงนี้แหละน้อง
ใจหายเว็บเลย
อย่าว่า
โอ้ โหพี่ไว้ไล่ฆ่า
คือโท
3
อย่างเดียวเลย
เทม
นาที
มันเยอะว่ะทีมมันเยอะทีมมันเยอะ
พวกเราไม่เป็นไล่ฆ่ากับพี่ไว้หรอพี่ไว้ผมมาแล้ว
โฟส
ต้องนะกินก่อน
มีใครจะกันบ้านไปจ๊ะกันไหวไหมนะ
อุ้ยเอเมอรัลอ่ะ
พี่กันอยู่ เหลืองมันจะเอาเหลืองมันจะเอา
เฮ้ยเตียงแตกแล้วปะโว้ว
น้ำเงินแตก
น้ำเงินสีเราเนี่ย
โอ้ยเจอพิษว่ะ เธอลองตายนะ
เราอยู่สีแดงเข้าใจไหมน้อง
เอ้าเตียงแตกหมดแล้วเหรอ
ยกเว้นเรา
ยังของ
ใช่
ยกเว้นเรา
เรายัง
เหลือเรา
ถ้ามันชอบปาพิษใส่เนี่ยมันชอบเล่นพิษไว้ระวังนะโหมันรัวกระหน่ำเลยเว้ยโคตรแรงเลย
เฮ้ยโฟจะตายโฟจะตายโฟจะตาย
มันกระหน่ำด้วยระเบิดอะแรงมาก
เร็ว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 
สีอะไรสีเขียวเหรอ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินถ้าตายแล้วคือตายเลยนะคนเนี้ยถ้าตายแล้วคือตายเลยนะ
สีน้ำเงิน
ผม burn ไฟไปแล้ว
เล่นอะไรมาเล่นกระทาอะไรมันไม่ใช่จังหวะเล่นกระทาไอ้น้องมันไม่ใช่จังหวะเล่นกระทานะเว้ย
มัน
เอามันเอามันเอามัน
ไม่ใช่จังหวะเล่นกระทาจะตายว่ะ
ทำไมมันถึกจังอะ
มันกินยาสู้มันกินยาสู้
เธออยู่ไหนอะเธอ
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมันไม่ใช่จังหวะเล่น
ตาย
เออสวย
กระทาไอ้น้อง
พูดพร้อมกันเลยนะอะไรนะ
ซัมเมน
จะเม่นเดท
เซเว่น
โอ้ยมี
ซัน
เฮ้ย
อ้าว
เดย์เดย์แล้ว
เรียบร้อยสเดนละ
ซันเดนเดทแล้ว
จะเม่นเดทนะ ถ้ามันเดทปักเจมเบ
เฮ้ยทุกคนรอโฟด้วยโฟจะไปด้วยโฟได้ totem burning มาเต็มตัวเลย
ทุกคนต้องรวมตัวกัน
เอามันพี่ไว้
มาสิเอาไม่ให้มันออกให้มันออกให้มันออก
มาดิมาดิ
เอ้ย
อยู่บ้านกันอยู่บ้านกัน
โอ้โหมันเล่นพิษอ่ะ
ตาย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 ไปไหนหนูกลับมานี่
รอด้วยรอด้วยโฟมาแล้ว
ไว้ข้างหลัง
หูจะตายอ่ะเออ
พี่ไว้เลือดไม่มี
อย่าตายนะเพื่อนเตียงแตกแล้ว
อยู่ดีจะตายเฉยเลย
พิษมันแรงมาก
มีธนูไม่ได้ใช้เลย
พิษคืออะไรโฟจะได้ไปซื้อบ้างอ่ะ
ระวังร่วงนะเธอ
โอ้โหดูมันวิ่ง
เฮ้ยขวามือนะ
ว้าย
โอ้โหมันปาพิษอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
โอ้ยระวังตก
อย่าให้มันได้เล่นอย่าให้มันได้เล่น
ไม่รู้ว่าปาโทเทมใส่โทเทมรัวๆ
เฮ้ยหนีแล้วเหรอ
เฮ้ยมั่ง
ระวังตกระวังตก
เฮ้ย
ไว้พี่ไว้คนเดียวนะ
โอเค
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะตกจะตก
แล้วมันจะล่วงแล้วล่วงไปเลยอู้ตกแล้วตก
โอ้ยจะล่วงเอ้ย
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
แล้วตัวนึง ลงไปหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนเหลือสีเหลืองเหลือ
โอ้จะแตกจะแตก
มันเล่นพิษเลยอ่ะ
สีเหลือง เจอแล้วเจอสีเหลืองแล้ว สีเหลือง
ผมกำลังขึ้นไป
เฮ้ยมันสู้กับโฟสอะโฟสจะตุยฮะ
โฟร์ตาย
จะตุยฮะ
โฟร์ไปอยู่กับเพื่อนดิ เรียบร้อยโฟร์
เธอ
กำลังไป
ตาย
รอก่อนเธอรอก่อน
กำลังวิ่งไปวิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
โอ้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 อ้าวโฟสโดดตายเลย
ฝนตายนั่นน่ะ
<laughs>
ก็มาโดดตามโฟร์ไปตัวนึง
เอา
เธอรอเพื่อนก่อนเธอรอเขาก่อน
เฮ้ยเหลือตัวตรงผมตัวหนึ่งตรงผมตัวหนึ่ง ล่วงไปแล้ว
<laughs> โฟร์ตาย
มันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้ว
เป็นตลก
แล้ว เอาโอ้โหมันกินยาแข็งกินยาแข็ง
เฮ้ยมันแข็งมันแข็ง
อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
กินยาแข็งเหรอ
อย่าให้มันรอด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 
เอามันจนมุมไอ้มันจนมุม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 จน
ชาเลยชาเลย
เอาไปไหนละ
มุมตุย
ฮึบไป
ชน
นี่
ไป
มุนเลยเหรอ
นี่นี่นี่
ไป
อุ้ยจะตุยแล้ว
ผมตี
โอ้โห
เย้
โอ้สมศักดิ์ศรีมากเมื่อกี้โฟสโดดลอยเขาตกตุยเป็น
เป็นไงล่ะ อย่างเงี้ยแหละ มันต้องอย่าง
หุ้ย
นิ้วเก่งไปหมด
นี้
โอเค
วันนี้ก็จบแล้วนะครับ <laughs>
จบแล้วครับกับ
นี
Minecraft Bed War ครับทุกคนก็
่
สนุกมากมันมากฮะ ชอบไปชอบไงคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม
กราฟโคตรมัน
แล้วก็ฝากไปติดตามเพื่อนๆทุกคนด้วยนะเต
อย่า
JK
ครับผม
44 บุกี้บายพี่มังบอย
เย้ เย้
TikTok
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย